สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับวันอังคารที่ 13 ธันวาคมนะครับผมสำหรับแนวทางหวยฮานอยพบกันได้ที่ช่องแอดแทนนะครับผมแทนเธอเทมทางหวยราทาหรือว่าแทนซักซิสรวมหวย เมื่อวานนี้ ได้แค่เกือบเนาะแต่ว่าที่บอกไปคือ 2 กับ 7 นี่ไหลมากนะโดยเฉพาะฮานอยปกติเนี่ย นะถ้าใครไม่รู้จะคิดจะ ตัวไหนดีตัวไหนดีก็เอา 2 7ไปรูดนะไปจับกับเด่นที่คุณมีหรือว่าอาจารย์ท่านอื่นๆที่ แม่นๆนะครับอันนี้ก็ช่วยได้นะสำหรับผมก็ให้ตามสูตรนะครับผมไม่ได้ให้มั่ว มีคนคอมเมนต์ว่าให้มั่วหรือเปล่าให้เยอะหรือเปล่าอันนี้ก็คนที่เพิ่งมาติดตามหรือแวะเข้ามานะครับ ก็โดนตอบกลับไปนะครับไม่จำเป็นต้องเรียกผมอาจารย์เพราะผมก็ไม่ใช่อาจารย์เนาะ ผมก็เป็นแค่ คนให้เลขคนหนึ่งเท่านั้นนะครับเอาเป็นว่า ชอบก็ตามครับไม่ชอบก็ผ่านเนาะเยอะไปก็ไม่ต้องตามเนาะ ยังจะว่าเยอะอีกเนาะขนาดเน้นไป3ชุดมี3ชุดให้เน้นๆก็ยังว่าเยอะนะครับถ้าอยากได้ชุดเดียวนะครับก็ลองไปขูดต้นมะยมเนาะไปถามไปอินนะครับหรือไม่ก็รอนอนฝันเอาอันนั้นถ้าจะดีเนาะครับขอชุดเดียวนะ ขอให้เขามาให้นะอะไรเงี้ยมีบุญหรือเปล่านะ ไม่มีบุญก็เงียบปากไปนะครับ เด่นนะครับ3แถวแถวแรกครับปกติครับ29มากับ0147นะครับแถว2พิเศษนะครับ41มากับ2567แล้วก็แถว3 VIP 20มากับ5489ดึงเด่นวันนี้แน่นอนแอดก็จะดึงไปที่29นะครับเมื่อวานก็ดึง29แต่ไม่มาวันนี้นะครับขอขึ้นนะ2กับ7นะครับที่ฮานอยปกติวันนี้ก็ต้องติด7มาตัวหนึ่งนะมี4ครับ มี1 5กับ6 0เมื่อวานนี้ มี5บนใช่ไหม5ครับ2มา29ครับ27ครับ24 21 25นะครับ9มา97นะครับ94นะครับ91ครับ95ครับ หลักร้อยครับ108ครับ829นะครับผม827 824 821 825 897นะครับ894 891นะครับ895เนาะ เน้นไปที่นะครับผม ระหว่าง2กับ7เมื่อวานมี7ไหล7เนาะ29นะครับ27 97มันจะเน้นอยู่ตัวเดิมเลยนะเนี่ย829นะครับ 827ตัวเดิมก็คือ ตัวเดิมนะดีนักแลนะครับผมตัวเดิมก็คือมันจะมาบ่อยมาก 78นี่กี่รอบแล้วฮานอยปกติเนี่ย สำหรับแนวทางวันนี้ก็ขอโชคดีครับเมื่อวานนี้อาจจะ ไม่อยู่กับร่องกับรอยใช่ไหมวันนี้ก็ขอให้3ตัวแตกไปนะครับสำหรับคนที่ติดตามครับ ใครชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับคิดว่าเยอะไปในการลงทุนก็ตัดออกหรือว่าไม่ชอบก็ไม่ต้องเล่นเลยจบ